อ่ะสวัสดีครับซอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณน้อง
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการอยู่ขณะนี้นะครับ สาธุครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางมาที่ศูนย์วิปัสสนานิมิตใหม่ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งมาเดินทางมาครั้งนี้สรดาท่านประธานนะครับมาเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว และวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีคุณน้องที่จะได้แนะนำสถานที่ตรงนี้ความเป็นมานะครับ คุณน้องฮะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
อ่าที่นี่เขาเรียกว่าสังเวชนียสถานนะคะก็คือสี่อ่าสังเวชนียสถานสี่ตำบลของพระพุทธเจ้า ที่ท่านพระอาจารย์มนตาผู้อำนวยการศูนย์วิปัสสนานะคะ
ครับ
ที่อ่าทางเดี๋ยวขอไปนะคะ
ไอเดี๋ยวตัดกลับแป๊บเดียว
อ่ะ
รับโทรศัพท์รับไหม
ไม่ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรปิดก่อนอ่ะต่อเลย
อ่ะ ที่ ค่ะ ที่ท่านเป็นศรัทธาในสังเวชศรัทธาอ่าพระพุทธเจ้ามาก
ครับ
ตั้งแต่ท่านไปอินเดียบวชบวชเสร็จสัญญาว่าจะอยากไปก็ได้ไปนะคะ แล้วก็จุดประสงค์ท่านก็เลยมาสร้างที่นี่เพื่อให้คนต่อไปไม่สามารถที่จะไปอินเดียได้
อ๋อ ครับ
แก่เฒ่ามาก็ได้มาสร้างที่นี่
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็เลย
ค่ะค่ะ
จำลองมาแต่จำลองให้ยิ่งใหญ่
จำลองมา
ค่ะ
ให้คนได้สามารถใช้สอยได้ แต่ถ้าอินเดียเนี่ยสามารถแค่เห็นแล้วไปกราบไหว้ แต่ที่เนี่ยอยากให้คนเข้ามาเห็นและได้ใช้สถานที่
ครับ
ปฏิบัติได้เป็นแหล่งเรียนรู้อนาคตเป็นให้คนเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า เกี่ยวกับพระธรรมของพระเจ้าที่ท่านได้สอนมาทั้งหมด ให้รู้ที่สถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงปฐมเทศนา แล้วก็สถานที่ปรินิพพานที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไป
ครับ ครับ
ส่วนอาคารตัวนี้เป็นอาคารลุมพินีวัน
อ๋อลุมพินีวันอ๋อ
ที่อยู่เนปาลนะคะ ถ้าเราไปที่อินเดียเราก็จะเห็นเสาพระเจ้าอโศกมหาราชอยู่ตรงหน้าอาคาร
ตรงนี้เลยครับ
แล้วก็ พื้นที่ที่จำลองมาจริง สถานที่เหมือนจริงหมดเพียงแต่ว่าที่นี่ใหญ่เป็นห้าไร่ค่ะ
ครับ อ๋อ ห้าไร่นะครับแล้วก็พิกัดตรงนี้ถ้าผู้คนที่จะเดินทางมาที่นี่บอกได้ไหมฮะ จะอยู่เขตพื้นที่อะไรยังไง
ก็ อยู่ที่เขตคลองสามวาค่ะ
คลองสามวา
ค่ะเขตคลองสามวาค่ะกรุงเทพมหานคร แต่ถ้าท่านใดที่มาเนี่ยมาจากสถานที่ไหนก็ตาม center มาลงที่มินบุรี
มินบุรีก่อน
มินบุรีแล้วจะมีรถตู้หรือรถสองแถวนะคะ
ครับ
ที่บอกว่าจะเดินทางไปเส้นทางลำลูกกา
ครับ
เราเราเรียกเต็มๆว่าศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเนาะ
อ๋อ
อ่า
นิมิตใหม่มีนบุรีนี่
อ่า
ฮะ
ค่ะ
อ่า
ฮะครับครับ
เรียกว่ายี่สิบสองนะซอย
อย่างนิมิตใหม่
ครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
ซอยยี่สิบสอง
ครับท่านประธานฮะซอรดาฮะในเมื่อเราจำลองถิ่นกำเนิดของพระพุทธเจ้าสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติเนี่ยจำลองมาขนาดนี้มันก็น่าจะไม่เกิดปัญหาอะไรแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นณวันนี้อ่ะมันเกิดจากอะไรฮะในหลักของฮวงจุ้ยของซอ
ก็เมื่อ เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
เอ่อก็ พระอาจารย์ท่านก็ได้เชิญมา ดูฮวงจุ้ยว่า
ดูฮวงจุ้ยที่นี่
ทำไมการก่อสร้างมาก็เกือบเสร็จแล้วทำไมมันเปิดไม่ได้นะคะ
เปิดไม่ได้
อ่าก็เลยเข้ามาดูปรากฏว่าเห็นที่เบื้องหลังเวทีที่ตั้งองค์พระประธานเขาเปิดเป็นช่อง
ตัวในอาคารใหญ่เลย
อ๋อในอาคารใหญ่
อ่าในอาคารใหญ่เขาเปิดเป็นช่องช่องประตู
เป็นกระจกอ่า
ช่องลมเหรอ
สี่ช่องช่องช่องว่างไง
ช่องลม อ่าช่องว่าง
ช่องว่างสี่เหลี่ยมเหมือนกับตึกหลังหนึ่งอย่างเงี้ยปรากฏว่ามีลมนี่โกรกเข้าแรงมากเลยก็เลยบอกว่าถ้าอันนี้เปิดทิ้งไว้ไม่ไม่ปิดเนี่ยมันจะ
อืม
ศูนย์วิปัสสนานี้จะเปิดไม่ได้
อ๋อ
ค่ะก็เลยก็เลยบอกพระอาจารย์ให้ปิดทิ้งซะช่องลมอันนี้ให้ปิดหลังองค์พระประธานให้ปิดซะพอปิดเสร็จหลังจากนั้นเจ็ดวันก็เปิดได้เลย
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยที่เปิดไม่ได้เพราะว่า เอ่อไอ้ตรงกำแพงนี้เปิดทิ้งไว้ก็มีหนึ่งเรื่องคือ อยู่ๆกำแพงหลังคาเนี่ยมันถล่มลงมา
อ๋อ
มีคนบาดเจ็บหลายคนนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องเสียเวลาที่จะต้องนั่งซ่อมอย่างนี้แล้วพระอาจารย์ท่านก็เดินตรวจดูการก่อสร้างขาก็โดน ตะปูเนี่ยตำเข้าที่นะเป็นเป็นบาดทะยักต้องรักษาอยู่หลายเดือนทำให้การก่อสร้างก็ต้องชะลอออกไปนะคะและยังมีอีกเรื่องแต่จำไม่ได้นะมีสามเรื่อง
โอ้โห ครับ
นะคะซึ่งทำให้เป็นปัญหาในการที่จะเ, เปิด
เปิดไม่ได้
ศูนย์อันนี้จะเปิดไม่สำเร็จนะคะ
ครับ
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยให้สั่งให้ท่านบอกให้ท่านปิดกำแพงนี้ซะพอปิดเสร็จหลังจากนั้นเจ็ดวันก็เปิดได้เลย
เปิดได้ นะครับ
ก็มีทำกิจกรรมทั้งทอดผ้าป่า
ตลอดพระป่ากฐินก็ใช้อาคาร
อ๋อ
อ่า
ผ้าป่า
นี้
ค่ะ
กฐินก็
ค่ะ
ที่นี่หมดไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่ๆเกี่ยวกับพระพุทธ
เจอนี่ที่นี่หมด
ค่ะ
ศาสนาวันอาสาวันวิสา
ก็ทำได้หมด
ค่ะ
ออก
เลย
ค่ะ
พรรษาเข้าพรรษาที่นี่หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นมา
ก็ได้บอกท่านไปเสร็จแล้วก็ได้ร่วมบุญกับท่านในการก่อสร้างประมาณสี่แสนบาทนะคะ
สี่แสนบาท
ที่ที่สร้างศูนย์วิปัสสนา
ตรงนี้นะอ่า
กรรมฐานตรงนี้ค่ะก็หลังจากนั้นก็เดินออกมาข้างนอกก็ได้เพ่งมองดูเออทำไมสร้างแบบนี้
อ๋อ
มันผิดฮวงจุ้ยนะคืออันนี้ <coughs> เสาอโศกเนี่ยมันมองแล้วเหมือนกับธูปดอกเดียว
อ๋อ เป็นธูปลักษณะสัญลักษณ์
เอ่อคนคนจีนเขาบอกไหว้คนตาย
อ๋
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อ
ก็แบบมันจะมีไม่ได้ต้องต้องเอาออกนะคะแต่ว่าท่านฟังแล้วตอนนั้นยังเรื่องยังไม่เกิด
ใช่ใช่เพราะว่า
ยังไม่เกิด
สมัยนั้นที่
ท่านไม่เชื่อ
ที่ที่สมัยนั้นที่เวลาไปที่เนปาลที่ที่ลุมพินีวันที่อินเดีย
นะคะ
หน้าอาคารของลุมพินีวันก็จะสลักจารึกเสาพระเจ้าโสมหาราชอยู่ตรงด้านหน้าอาคาร
ค่ะ
นะคะก็ซึ่งถ้าใครไปที่ที่ไหนก็ถ้า ชาวพุทธเราถ้าเดินทางไปตามสังเวชนียสถานเนี่ยทุกสถานที่ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าจะมีเสาพระเจ้าอโศกเนี่ยแปดหมื่นสี่พันพระธรรมเอ่อ
ค่ะ
แปดหมื่นสี่พันต้นปักเป็นแต่ละจุดเพื่อประกาศว่า ธรรมะพระเจ้าเนี่ยที่ท่านนั่นให้ไว้ก็คือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ซึ่งจะเป็นเสาพระเจ้าอโศกเนี่ยเป็นผู้ที่พลิกให้ประวัติศาสตร์ก็คือ เปิดศาสนาพุทธให้คนรู้จักอีก หลังจากที่เงียบหายไปที่ท่านปรินิพพานไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะพระเจ้าอโศกเป็นผู้มาเปิดฉะนั้นที่นี่ก็เลยตั้งใจพระอาจารย์ก็เลยว่าเสาตรงนี้คือพระเจ้าอโศกมหาราชเพื่อประกาศว่าให้เป็น
ครับ อ๋อ แต่
ที่ท่านมาเป็นผู้ที่ประกาศพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็เลยต้องจำลองมาเหมือนอินเดียหมดเลยค่ะ
แต่ว่ามาที่นี่นะครับ
อ่า
พระท่านประธาน
มันมันมันผิดฮวงจุ้ยไง
มันผิดฮวงจุ้ยแล้ว
มันผิดก็ได้บอก
แล้วท่านหน้าที่ซอสได้พูดถึงว่าแก้ไขยังไงต้องเป็นน้ำต้องเป็นอะไรยังไง วิธีแก้ไข
ก็คืออันนั้นทุกอย่างเนี่ยถ้าว่าเราสิ่งที่เราพูดไปถ้ามันยังไม่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
อืม
ใช่ไหมไม่มีใครเชื่อ
ฮะ
ก็เขาก็จะพูดไปเรื่อยๆท่านไม่เชื่อก็ มันทำอะไรไม่ได้ก็เลยกลับบ้านไปแล้วเนี่ยผ่านมาครบ สามสี่ ปีแล้วเพราะฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าถ้ามันจะมีเรื่องสามปีขึ้นไปจะมีเรื่องละ
อืม
ทีนี้พอมีเรื่องท่านก็โทรมาบอกว่าท่านเอ่อถ้าพระประหลัดท่านเป็นยังไงโดนฟ้องข้อหาเนี่ยถึงขั้นว่า
อ๋อ ครับ
ศาลพิจารณาว่าจะเอาโทษถึงขั้นว่าจำคุกเลยนะ
จำคุกเลย
ค่ะก็เลยเผอิญมาวันนี้เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมามันติดธุระ
ติดธุระ
ก็มาตรงวันเกิดท่านพอดีใช่ไหมเออ
เอ้าเหรอ เออทำไมเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้นะ
หมายความว่า หมายความว่าบุญเนี่ยจะทำให้ท่านได้หลุดพ้นได้ในวันเกิดวันนี้หลังจากที่ได้พูดแล้วมีการก่อสร้างเช่นเอาค้อนเนี่ยทุบปังทีเดียวนะเรียกว่าดวงท่านฟื้นทันทีเลย
อ๋อ ทุบตรงไหนทุบทุบตรงไหนฮะ
ตรงตรงนี้ เนี่ยฮะการก่อสร้างตรงนี้
อ๋อเอาค้อนค้อนนะคุณน้องจำได้นะหนึ่ง
นะเออ
ก็คือเอาค้อนทุบ
เพื่อให้การก่อสร้างเกิดขึ้น
ครับ
แค่เอาค้อนทุบแค่นั้นเองนะคะ
แล้วอันที่สองว่าจำเป็นต้องมีน้ำยังไงฮะ
ค่ะ เอาก็เดี๋ยวจะทำรอบๆเนี่ยก่อปูนขึ้นมาแล้วก็ น้ำปล่อยลงไปให้มันก็เราก็มีคือมีปลานี่ต้องรอหลังจากที่บัวเนี่ยมันขึ้นเยอะๆ
เกิดขึ้นก่อน
บังความ
อ๋อ
บางร้อนกันทีนี้ความหมายของซอก็คือว่าไม่ควรมีต้นไม้เราทำเป็นน้ำล้อมรอบหมดเลยแล้วเปิดทางเข้าทางเดียว
ร้อนก่อนอ่า เขา อันนี้ ใช่ ใช่
อืม
อ่ะทางนู้นทางนู้น
ทางโน้นทางเข้ามา
อ่าใช่ให้คนเดินเข้ามากราบไหว้ได้
อ่าไม่ต้องมีพวกนี้ไม่ต้องมีให้ตัดไปเลย
แล้วก็ ไม่ไม่ได้ ต้นไม้ไม่
ไม่ควรไม่หมายถึง
แค่มองสวยงามแต่มันไม่ได้มีประโยชน์นะ
จ้า
อ๋อ <laughs> ต้นไม้
เออ
แล้วแล้วก็ทาง
น้ำจะมีประโยชน์กว่า
ทางขึ้น
ใช่
ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ย
ฮวงจุ้ยเนี่ยต้นไม้มันมันไม่ได้บอกว่าประโยชน์ไม่ได้พูดถึงเรื่องประโยชน์คือต้องคืนน้ำ
น้ำมีประโยชน์กว่าดอกไม้
อืม
แล้วกลางคืนก็ต้องมีไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ส่องมาที่หน้าของพระพักตร์ขององค์องค์พระให้สว่าง
สองฝั่ง อืม
นะแค่นี้ทุกอย่างมันก็จะสมบูรณ์แล้วอากาศมันก็ดี
อืม
พระประธานคือดินน้ำลมไฟครบแล้ว
อืม
นะ
เท่ากับว่าทางขึ้นสามอีกสามทิศนี่ก็ปิดไปเลยเอาทิศเดียวพอ
อาทิตย์นู้นอันนี้ไม่ได้อ่าไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ได้ห้าม
อ่า
ไม่ได้
เคลื่อนไหวฮะ
อ่าฮะ
อ๋อฝั่งนี้ให้ปิดห้ามเคลื่อนไหวห้ามเข้า
ห้ามคน
เป็นน้ำหมดเลยเป็นเส้นน้ำหมด
ข้างหลัง
หล่อปิดหมดเลยเป็นเหมือนกับเป็นบ่อขอบบ่อ
ครับ
อืม
ครับ
นะขอบบ่อนะหล่อปิดขึ้นไปใช้ใช้อิฐบล็อกก็ได้ที่หล่อแล้วก็เรียงกันสวยๆนะอิฐบล็อกก้อนอย่างนี้นะเรียง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทา
อ๋อนะครับ
ใช้ อิฐบล็อกมันเป็นสีน้ำตาลมันจะสวยอยู่แล้วไม่ต้องทาสี
อืม
ครับฮะคุณน้องชื่ออะไรนะ
ถูกไหม เออ ค่ะ
ชื่อฝนค่ะ
คุณฝนนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้ซอได้แนะนำแม้ว่าสี่ปีที่ผ่านมาแก้แล้วก็ทำเปิดการได้แต่วันนี้ที่ซอเดินทางมาด้วยความห่วงใยในฐานะที่เป็นประธานส่งเสริมและคุ้มครองพระพุทธศาสนานั้นข้อที่ซอได้พูดถึงนี้เราก็จะนำออกอากาศนำสื่อไปทุกคนที่รับรู้ในวันนี้นะครับว่าสิ่งนี้ที่ซอได้แก้ไขก็คือว่าอยากให้ที่นี่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็แก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับก็คือสิ่งที่ซอได้แนะนำวันนี้นะครับคุณฝนคิดว่าอย่างไรฮะตอนนี้
ค่ะ
ก็ ก็ก็อ่าเรา คือที่ผ่านมานะคะเราก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะเพราะต่างมาก็มาทำบุญแล้วก็มาเป็น
เออ
ค่ะเข้าใจค่ะ
จิตอาสามาดูแลญาติโยมนะคะแล้วก็มุ่งมั่นก็คือความฝันของเราคือทำอย่างไรเรามีสิทธิ์มีส่วนในสังเวยแห่งนี้ที่เกิดที่ประเทศไทยขออย่างน้อยในชีวิตเราครั้งหนึ่งนะเราได้มีส่วนแต่วันนี้เวลาเราเรารู้สึกเราก็ได้แต่อธิษฐานว่าจะมีผู้ใจดีจะมีผู้เทวดานางฟ้าที่ไหนที่จะมาช่วยสร้างสังเวยแห่งนี้สี่ตำบลแห่งนี้เกิดขึ้นได้เร็วสักทีเราอยากให้เห็นในยุคของเราแต่เมื่อท่านซ้อท่านเมตตามาบอกทางว่ามันปิดอยู่นะยังไงต้องมามีทางเปิดแต่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
วิธีทางเปิดได้เพื่อให้คนเข้ามาได้มากกว่านี้วิธีแก้จะเป็นแบบนี้อย่างที่ท่านซ้อท่านพูดเราก็
อือหือ
กราบขอบพระคุณซ้อมากค่ะก็มันจะ
ใช่
แต่เดี๋ยวจะ
ได้เห็นว่า
ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าการที่บอกให้ทำบ่อน้ำเนี่ยเพราะว่าน้ำคือโชคลาภคือเงิน
น้ำคือโชคลาภ
คือ
ทอง
เงินทอง
โชคลาภ
ถ้าเราทำเนี่ยนะเงินมันจะเข้ามาเองเข้ามาเนี่ยตามเส้นทางนี้เข้ามาเพราะว่า
อืม
เออเนี่ยมองแล้วไม่มีน้ำ
ค่ะ
อ๋อแห้งแล้ง
ไม่มี ไม่มีน้ำคือแห้งแล้งไงเพราะฉะนั้น
แห้งแล้ง
จะไม่มีปัจจัยเข้ามาช่วยการก่อสร้างอันนี้เพราะฉะนั้นต้องซอกเคยบอกนะว่าให้ทำเป็นน้ำแต่ว่าท่านไม่เชื่อไง
อืม อืม
ถ้าไม่เชื่อก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามนั้นจนกว่าท่านจะเดือดร้อนขึ้นมาแล้วโอ้การก่อสร้างก็ไม่เสร็จไปกู้เขาร้อยล้านเนี่ยเดี๋ยวเขาฟ้องกลับอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมมันก็ขาดปัจจัยก็คือขาดน้ำ
อืม
นะ
อ๋อ
ธูปดอกเดียวก็คือหมายถึงไหว้คนตายก็คือต้องเอาเอาองค์พระมายันพลังของท่านที่พุ่งเข้ามาท่านจะรับไว้เองเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นท่านก็จะ ปลอดภัย
อืม
นะครับเพราะว่าองค์พระประธานท่านจะปกป้องคุ้มครอง
อืม ครับ
ได้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ครับล่าสุดนะฮะที่ท่านประธานได้เดินทางไปที่วัดบางคลานใช่ไหมฮะ ที่มีจังหวัดพิจิตรนะครับที่มีปัญหาก็ซ้อไปดูแล้วก็คือเป็นอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
นะครับอยู่ตรงกลางวัดเป็นปัญหาตอนนี้ทะเลาะกันยังไม่เลิก
แล้วแล้วมันก็ตีกัน ตีกัน เลือดตกยามออกทั้งทหารทั้งตำรวจทหารมา
อ่ะ ให้ซ้อให้บอกให้
ให้ตัดออก
รับฟังให้ตัดออกคือเป็นต้นไม้ที่ตาย
เอออยู่อยู่อยู่กลางอย่างนี้เลยนะทางเข้าวัดอย่างนี้เลยสูงขึ้นไปยี่สิบห้าเมตรอ่ะเขาก็ไม่เชื่อไงเขาก็
อย่างนี้เลย อ่าฮะ
ยังคงทะเลาะต่อยตีกันอยู่นั่นอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็
อันนี้ก็จนกว่าเขาจะเชื่อ คือฟ้าเปิดมาถึงให้เราไปบอกให้เขารู้ว่าต้องแก้อย่างนี้นะ
อืม
ครับ
นี่ฟ้ามันยังไม่เปิดอย่างนี้ฟ้าเปิดแล้วไง
อืม
เห็นไหม
ครับ
เปิดแล้วตรงวันเกิดท่านด้วยนะแปลกมากเลย
ครับ แปลกมากแล้วที่เราเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอ
ค่ะ
เอ่อท่าทองคำก็มีต้นโพที่ตายอยู่กลางวัดปรากฏว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในในกุฏิได้แต่ไปอยู่ป้อมยามอย่างเงี้ยอันนี้ที่เราเคยไปเพราะว่าซอบอกให้แก้ปัญหานี่ฟ้าฝนนี่มา
ค่ะ
เปี้ยงเปี้ยงอย่างนี้นะฟ้าฝนนี่กระทบหน้าต่างตุ้มตามตามไฟดับเลย
โอ้มัน
อันนี้
อืม
ผีมัน
แหละซอพูดผีปีศาจมันไม่ยอม
มันไม่ยอมให้เรา ให้ไปแก้เขาเป็นที่สิงสถิตของเขาอยู่นะเหมือนกับอย่างเงี้ยเป็นที่เขาอยู่นะผีเนี่ยเนี่ยในเนี่ย
ในนี้นะฮะ
โอ้ยซอ
ในเนี่ยทั้งหมดที่เรานั่งอยู่เนี่ย
หนูนึกออกแล้ว
ผีอยู่เนี่ยใช่ไหม
มีองค์พระพุทธเมตตาอยู่ชั้นสององค์ใหญ่องค์หนึ่งสีทองไปดูกับหนูไหม
อ่า
ทำไมเหรอเป็นไร
ที่จะมาบรรจุไว้ตรงเนี้ย
เหรอองค์ท่านไม่ไอ้กว้างแค่ไหนหน้าตักแค่ไหน หกสิบนิ้วได้ไหม คิดว่าหกสิบนิ้วเนี่ยได้
อืมนี่ไงฮะแก้ได้
อันนี้องค์ท่านเกินหกสิบรู้สึกอันนี้จะแปดสิบ
อันนี้เกินไป แต่นี่องค์พระพุทธเมตตาเลยค่ะ
ได้ได้ได้
ครับครับก็คือตามที่ท่านประธานได้
ค่ะ
อาศัยและก็ได้ติดตามก็คือพุทธานุภาพแห่งองค์พระประธานเนี่ยควรจะอยู่ด้านนอกอาคารแล้วก็หันหน้าไปทิศที่ถูกต้องแล้วก็จะเป็นพุทธานุภาพที่จะทำให้คนหลั่งไหลเข้ามาแทนที่ไอ้ตรงแท่งนี้จะมีประโยชน์มากกว่าไหมซอ
ค่ะ
คือถ้าเราตั้งองค์พระประธานอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ค่ะท่านก็จะปกป้องคุ้มครองสิ่งพลังไม่ดีทั้งหลายจะเข้ามาไม่ได้ท่านยันไว้ไง
จะมี ฮะ ยันไว้
เออนะถ้าทำนั้นยาวๆเขาเขาจะลักษณะว่าพุ่งชนไง
ฮะ
พุ่งชนสถานที่แห่งนี้คนที่ดูแลสถานที่เนี่ยจะจะรับกรรมไง
ครับ ครับ
มีแต่เรื่องร้ายๆนะเออ
อืมใครที่อยู่ในนี้จะได้รับ
ที่ทีนี้หนูกลับ
ประตูประธานท่านนะ
ใช่
ทีนี้หนูกลับเรียน ซ้อนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราเอาอัญเชิญองค์ประธานเป็นพระพุทธเมตตาหรือเป็นองค์ประธานที่เป็นองค์พระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ แทนตรงนั้นไปแล้วก็เสาพระเจ้าสมหาราชแล้วก็เหลือแค่ตรงเส้นตรงนั้นอ่ะเราเอามาวางด้านข้าง
อ๋อไม่ได้วางไม่ได้ต้ององค์พระอย่างเดียว
ของ อ่า
องค์พระอย่างเดียว
อย่างเดียวหมายถึงวางด้านข้าง
เพราะที่ตรงนี้ก็แคบอยู่แล้วนะมันไม่พอโอ้
อ๋อแคบอยู่แล้วก็ไม่ควร ไม่ควรนะเจ้าค่ะ
เสานี่นะ ถ้าอยากจะวางก็ มองแล้วมันไม่มีที่นี่นะมันมันก็เต็มแล้วเนี่ย
อ่าถ้าเกิดเอาแค่หัวสิงนะคะ
ตรงไหนล่ะก็ต้องไปดูที่ว่ามีป่ะล่ะ
อืมอืมอืม
มันตรงนี้มันก็มันก็เต็มหมดแล้วอ่ะ
อ่าเข้าใจ
ใช่ไหม
นะเข้าใจแล้วค่ะ
ครับ
หนูเข้าใจว่าสมมุติว่ามีพระพุทธเจ้าวางอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วด้านข้างอ่ะ
ไม่มีที่
เหมือนกับว่า สถานที่แห่งนี้ก็มีพระเจ้าทรงหาราชอยู่ด้วยแต่ความหมายคือเอาเอาเอาท่านต่ำลงความหมายอ่ะ
อ๋อท่านท่านต่างหลวงพ่อท่านเป็นสัตว์นะ
อ่าคือต่ำใช่ใช่
นี่ไงสิงห์อ่ะสิงห์อ่ะท่านเป็นสัตว์
เอาเอายกท่านลงมาต่ำลงเอาพระพุทธเจ้าขึ้นแทนแต่ว่าเอาท่านไว้ตรงซ้ายหรือขวาดี
ใช่ ก็อย่างนั้นก็ได้ก็ก็ต้อง
อ๋อ
เอาความหมาย
ต้องไปหาที่เอาว่ามีมีที่ไหม
เหมือนเวลาเรามีเหมือนเรามีอ่าเราเหมือนเหมือน
มันก็ต้องไปหาที่เอาเองนะ
เหมือนสถานที่เราจะเราเราจัดโต๊ะหมู่บูชาอย่างน้อยเรามีพระพรหมวางอยู่ด้านข้างพระพุทธรูปอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ครับ
อ่ะก็ก็ต้อง
ครับ
ได้ไหมเจ้าคะ
ไปดูต้องไปดูสถานที่เหมาะสมไหมอืม
อ๋อได้เจ้าค่ะ
ครับครับซึ่งในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคิดว่าเป็นสิริมงคลแล้วคุณฝนนะฮะซึ่งก็คิดว่าพระคุณเจ้าท่านพระครูนิยุทธรัตนวัฒน์เจ้าอาวาสวัดสระแก้วจะมารูปเดียวแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมีองค์กรพุทธต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านประธานมูลที่ส่งเสริมคุ้มครองพุทธศาสนาแล้วก็หนึ่งในโครงการของ สมุนไพรของพระเทพแล้วก็อาจารย์พิสิทธิ์จากดีดีทีวีแล้วก็พระอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์นะครับแล้วก็มีด็อกเตอร์ มีผอ.ประสิทธิ์แล้วก็มีอาจารย์แล้วก็มีหน่วยงานที่มาวันนี้แบบไม่ได้นัดหมายเลยนะถือว่าเป็นสิริมงคลเพราะว่าซ้อเนี่
อืม อืม
ค่ะ
ยได้ดูอะไรไม่เคย ผิดคาดเลยแต่ต้องปฏิบัติตามเท่านั้นแหละนะครับนี่ก็ฝากคุณฝนและก็คณะ
ใช่
ศูนย์วิปัสสนานิมิตใหม่
ผู้ที่ดูแลในตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมนะครับถ้าหากว่าท่านใดยังมีความสงสัยและสถานที่ตรงไหนที่ยังเกิดปัญหาก็อย่าลืมโทรศัพท์มาที่หน้าจอหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด และท่านใดต้องการที่จะร่วมทุนนะครับทางมูลที่ส่งเสริมที่จะลงพื้นที่ไปทั่วประเทศนะครับเพราะว่าท่านประธานซ้อระดาเนี่ยก็ไปทั้งสามจังหวัดภาคใต้มาแล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้เราก็จะเดินสายเรื่องนี้นะ
ก็ ค่ะก็บอกได้ให้ไปไปดูไปแก้
ครับ
เรื่องแต่แต่หลักๆก็เป็นเรื่องของวัดนะคะก็บอกได้
วัดของวัดเราขอ
แล้วก็เดี๋ยวอยากคือทางเราเป็นมูลที่มันต้องมีค่าใช้จ่ายไง
ใช่ครับ
มีค่านู่นค่านี่เยอะแยะซึ่งก็อยากให้ทุกท่านช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายตรง
ครับ
ทำบุญกับมูลนิธิด้วยนะคะเพื่อให้มูลนิธิทำงานเดินหน้าต่อไปได้นะคะไม่มีอุปสรรคเรื่องของการเงินนะคะปัจจัยค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ
ครับ ใช่ ครับครับ ครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักในการที่คณะทำงานนะฮะได้เดินทางสัญจรไปทั่วประเทศแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะคือขอให้พี่น้องชาวพุทธร่วมกันเถอะครับในการที่เราจะช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างไรอย่าทิ้งวัดวาอารามเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์อย่างเดียวฆราวาสอย่างเรานี่แหละจะไปช่วยท่านได้เพราะว่าวันนี้ซอเดินทางมาด้วยความห่วงใยว่าท่านกำลังเจอปัญหาใหญ่แต่ว่ามันจะคลี่คลายและจากหนักเป็นเบาจากร้ายแรงเป็น ไม่ร้ายแรงเนี่ยสิ่งที่ซอได้แนะนำคุณฝนและ คณะทำงานอยู่ที่นี่นะครับคือการทุบและการเพิ่มน้ำแล้วก็ถ้ามีองค์พระประธานใหญ่ถ้าตั้งไว้ข้างนอกเนี่ยมันจะช่วยอย่างไรฮะจอทซอฮะ
โอ้ก็เรียกว่าแก้ปัญหาคลี่คลี่คลายได้หมด เพราะว่าปัญหาที่ที่ได้บอกไปเนี่ยมันก็เกิดจากเนี่ยบอกไว้ต่อเมื่อ
ครับ
สามสี่ ปีที่แล้วว่าท่านอย่าอย่าทำแบบนี้เพราะทำแล้วจะมีเรื่องไง
ครับ
ตอนนั้นเพราะว่าเหตุก็ไม่เกิดไม่มีใครเชื่อหรอก
ครับ
นะคะ
ครับก็
จนกระทั่งเหตุเกิดแล้วถึงจะต้องมาแก้กัน
ครับ ครับถ้ามีองค์พระประธานด้านนอกก็ต้องมีไฟสปอตไลท์ส่อง
ฮะ
นะครับก็จะช่วยได้
พระพักอืม
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พุทธานุภาพบารมีของท่านนะฮะจะคุ้มครองและปกป้องในสิ่งหลังนี้ที่อยู่แห่งนี้อยู่ไปตามวัตถุประสงค์ที่พระอาจารย์ได้ตั้งไว้
อืม
นะครับท่านได้คิดถึงแผ่นดิน เป็นแผ่นดินของพระพุทธเจ้าแล้วเอามาจำลองที่นี่ อ่าวันนี้ได้เกิดวิกฤตในเรื่องนี้ ก็ท่านประธานได้เดินทางมา ท่านเจ้าอาวาสสระแก้วเดินทางมาและหลายหน่วยงานก็ห่วงใยได้มาพร้อมใจกันในวันนี้และเป็นวันครบทราบข่าวว่าเป็นวันครบรอบวันเกิด
วันเกิด
วันเกิดท่านด้วย
ของท่านพระอาจารย์เลยนะ
ของท่านด้วย
พระอาจารย์มนตราจิตตภาโร
พระอาจารย์มนตรา
ครับ
จิต
จิต
ฮะ
ตภาโร
จิตตภาโลค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หลักแล้วก็ทุกอย่างดลจิตดลใจให้มาช่วยกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องชาวพุทธที่ติดตามรายการของเราในวันนี้นะครับก็อยากให้ติดตามแล้วก็ช่วยเหลือดูแลวัดวาอารามทั่วประเทศนะครับท้ายนี้ท่านประธานมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวพุทธที่ติดตามรายการเราทั่วประเทศแล้วก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามที่ชมรายการอยู่ด้วยนะครับช่วยกันเผยแผ่ในสิ่งที่ซ้อนะห่วงใยเชิญนะครับ
ก็ยินดีนะคะที่ว่า เรื่องปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะรู้หมดใช่ไหมเพราะว่าเรื่องของฮวงจุ้ยกับเรื่องของพุทธศาสนาก็ มันเป็นคนละเรื่องกันนะเพราะอันนั้นเรื่องของแผ่นดินระหว่าง ดินน้ำลมไฟหรือน้ำกับ น้ำกับเขาเรียกว่าแสงสว่างนี่แหละ
ครับ
มัน มันจึงเป็นเรื่องที่จะต้อง เข้าถึง ก็ก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะที่ก็ได้เรียนรู้มา ฉะนั้นก็จึงมีความรู้ตรงนี้ซึ่งสามารถจะบอกวิธีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและแก้ไขอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านถ้าได้รับทราบตรงนี้ก็ ก็ติดตามวัดทั้งหลายที่อยู่ๆก็ล้างไปมั่งอยู่ๆก็ ไม่มีคนมาทำบุญเพราะอะไรอ่ะข้างไม่รู้อยู่ๆก็มีแจ้งมาหลายท่านนะบางทีก็อยู่เรื่องของสีกาก็มี นะพระสงฆ์ในวัด ก็บางทีก็พระสงฆ์ในวัดทะเลาะกันคือฮวงจุ้ยพวกนี้มันมันบอกอะแต่ว่าเราต้องไปดูนะถ้าไม่ดูก็จะไม่รู้แล้วก็แก้ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนมาทางคุณสารัตน์ได้เลยนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับเอาแจ้งข่าวมาเบอร์เบอร์ดูหน้าจอนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ว่าสิ่งนี้ได้ทำประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนา
ค่ะ
และเราจะพร้อมใจกันช่วยกันปกปักรักษาพระพุทธศาสนาเป็นของคนไทยคู่กับสังคมไทยมาตลอด ปัญหาบ้านเมืองก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ปัญหาของพี่น้องชาวพุทธต้องช่วยกันนะครับ สิ่งนี้เป็นประโยชน์จริงๆครับ และในในโอกาสที่เดินทางมาวันนี้ คุณฝนในฐานะเป็นผู้แทนนะครับ มีสิ่งดีๆ ที่จะมอบให้กับท่านประธานซอระดาวัน มีอะไรบ้างลองอธิบาย sample หน่อยฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อเต้าหู้
เต้าหู้ใช่ไหมน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
เต้าหู้
ซึ่งสามารถชงแบบเหมือนโอวัลตินหรือกาแฟอย่างเงี้ยค่ะใส่น้ำร้อน
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะชงกับน้ำร้อนเนาะ
อ๋อชงน้ำร้อนกิน
ใช่ค่ะ อาจจะใส่น้ำตาลแต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเราอยากเข้มข้นแล้วก็เติมน้ำเต้าหู้ไปแล้วมันจะได้กลิ่นเต้าหู้ที่หอมเข้มข้นนะคะ เพราะสำหรับคนที่เพื่อสุขภาพไม่ต้องไปใส่
เพื่อสุขภาพ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
น้ำตาล อ่าแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าส้มโอค่ะ มาจากนครปฐ
อ่า
อ๋อค่ะค่ะ
ม
อ่า
ซึ่งเป็นคัดอย่างดีจากวัดทรงขนองนะคะ หลวงพ่อท่านให้ให้มอบให้มาก็คือเอ่อเป็นส้มโอที่คัดจากช่วงสำหรับเตรียมไหว้
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เอามามอบให้
ครับ โอ
หลังจากนี้ไปส้มโอก็จะไม่มีแบบนี้อร่อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
้ อ๋อ
อ่าหนูเอามา รับมาจากหลวงพ่อมาได้สามวัน เขาบอกว่าเจ็ดวันก็เหลืออีกสี่วัน
อ๋อ
โอ้โหได้
อ่า
อ๋อ
เหมาะเหมาะเจาะ
ซอจะทานได้อร่อยพอดีเลย
ค่ะค่ะ
อ๋
ค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
อีกสี่วันนะคะ
อ สี่วัน
อ่าแล้วก็ฝากมงอ่ามังคุดเพราะว่าหน้ามังคุดนะคะ
ค่ะ
ก็มอบให้นะคะ
อ๋อ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะค่ะค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะติดตามนะครับว่าที่นี่ได้แก้ไขปัญหาแล้วเราจะมาติดตามตามที่ท่านประธานซ้อระดาเป็นห่วง แล้วก็ขอบคุณคุณฝนนะมาร่วมสนทนาธรรมกันในวันนี้ แล้วก็สิ่งที่จะเป็นประโยชน์เราต้องอย่าอยู่อยู่เฉยยิ่งนิ่งเฉยนะฮะซ้อได้พูดแล้วว่าเราต้องร่วมกันนะครับ วันนี้ทางรายการขอบคุณคุณฝนและ